จิลแบร์โต้ ซิลวา อดีตกองกลางของอาร์เซนอลแนะสโมสรเก่าให้คว้าตัวคาเซมิโร่มิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีม หากโธมัส ปาเตอำลาสโมสร ปืนใหญ่พร้อมฟังข้อเสนอปล่อยปาเตออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีหลายสโมสรที่สนใจ ในขณะที่คาเซมิโร่ตกเป็นข่าวอำลาปีศาจแดง ซึ่งทางจิลแบร์โตแนะนำมิเกลอาร์เตต้าให้คว้ากองกลางยูไนเต็ดร่วมทีม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราต้องวิเคราะห์ทั้งทีมไม่ใช่แค่ผลงานส่วนตัวของนักเตะอย่างคาเซมิโร่ จิลแบร์โตกล่าว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีจนกระทั่งตอนจบ พวกเขามีผลงานที่ดีอยู่บ้างแต่การมีฤดูกาลที่แย่แบบนั้นส่งผลต่อทุกคน หลายครั้งผมเห็นเขาเล่นนอกตำแหน่งและไปยืนเซนเตอร์ ทีมเองก็ต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บมากมายด้วยเช่นกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้จัดการทีม แต่มันยากสำหรับนักเตะด้วยเช่นกัน ผู้เล่นบางคนได้รับผลกระทบมากกว่าคนอื่น ซึ่งผมแปลกใจมากที่คาเซมิโร่กลายเป็นเป้าของนักวิจารณ์ ฤดูกาลที่แล้วทุกคนรักเขาแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับพุ่งเป้าไปที่เขาและโทษว่าเขาเป็นความล้มเหลวในฤดูกาลของแมนยูไนเต็ด พวกเขาต้องสงบสติอารมณ์และมองภาพรวม คุณต้องดูว่าผลงานของยูไนเต็ดทั้งทีมเป็นอย่างไร มองดูภาพรวมและคุณจะเห็นผลลัพธ์ของมัน สำหรับผมแล้วคาเซมิโร่ยังเป็นนักเตะที่ดี ผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับสโมสรต่อไปหรือไม่แต่เขาเป็นผู้เล่นที่ผมอยากจะมีในทีมของผม ผมคิดว่าเขายังมีศักยภาพและความสามารถในการเล่นในพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ยูไนเต็ดหรือสโมสรอื่นก็ตาม มันขึ้นอยู่กับว่าเขาและสโมสรต้องการทำอะไร ผมหวังว่าเขาจะพบสโมสรที่ตรงกับความคาดหวังของเขา แฟนๆแมนยูและอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ